วันนี้ชื่นมีเคล็ดลับสำหรับคนขี้เกียจมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เพราะว่าชื่นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าชื่นก็ขี้เกียจเหมือนกัน และวิธีที่จะช่วยให้เราอะไม่ขี้เกียจคือเราอะมีปณิธานในตัวเรายังไง แล้วก็เขียนแล้วก็มันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอ่านคำนี้แล้วเรามันมันจะใช่และโดนเรามากๆ แล้วเราจะทำให้เราไม่ขี้เกียจแล้วก็มีความ alert แล้วก็ตื่นตื่นตลอดเวลาที่เราอยากจะทำมัน และวิธีนี้ค่ะ มันเป็นวิธีที่ง่ายๆมากที่จะช่วยคนขี้เกียจอย่างพวกเราได้นะคะ และก็อยากให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะ ว่าเราอะอยากมีคำคมสำหรับที่มันตื่นรู้ของเราอะแล้วช่วยเราให้เราอะมากระฉับกระเฉง แล้วก็เห็นคำพูดนั้นแล้ว แล้วก็อยากที่จะทำมัน หรือสร้างเป็นบทเพลง หรือว่าเป็นบทกลอนอะไรก็ได้ ที่เราอะค่ะจะช่วยกระตุ้นตัวเราเองได้และมันตรงกับใจเราที่เราต้องการจริงๆอะค่ะ มันจะช่วยได้สำหรับเด็กขี้เกียจอย่างพวกเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ Love love.